สวัสดีครับวันนี้เกียรติไอทีนะครับก็จะมา แนะนำวิธีการโหลด วิดีโอจาก Facebook นะครับ ก็อันดับแรกเราก็ต้องหาวิดีโอที่เราต้องการจะโหลดก่อนครับ สมมติว่าผมต้องการจะโหลดวิดีโออันนี้นะครับ ก็ให้เลือกเลยครับ กดไปดูนะครับ เสร็จแล้วก๊อปลิงก์ครับ ของวิดีโอนี้นะครับ ก๊อปลิงก์ไว้นะครับ เปิดแท็บใหม่นะครับ แล้วก็วาง ที่ช่อง ยู อาร์ แอล นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนตรง ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับ สามตัวนะครับ ให้เป็น M ครับ ก็คือเปลี่ยนให้เป็นหน้า mobile แบบ โชว์แบบโทรศัพท์นั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็จะได้แบบนี้ออกมานะครับ ที่โชว์บนหน้าโทรศัพท์นะครับ เสร็จแล้วกดดูวิดีโออีกครั้งครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ มันก็จะมีขึ้นว่า Save Video As นะครับ ก็กด Save Video เลยครับ แล้วก็เลือกนะครับ ที่เก็บไฟล์กด Save อ่านะครับ แล้วก็รอสักครู่ครับ มันก็จะดาวน์โหลดมานะครับ ความละเอียดก็แล้วแต่ ไฟล์วิดีโอนั้นๆนะครับ ว่าละเอียดมากน้อยเท่าไหร่นะครับ ครับ งั้นวันนี้แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ